รถเข้าใหม่ Option จัดเต็มกับรุ่นท็อปคันนี้เลยนะครับ นี่คือ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS ปี สองพันยี่สิบสาม บอกเลยสภาพสวยใหม่แบบนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
Okay, let's go.
สภาพสวยใหม่แบบนี้นะครับ แน่นอนเลยครับ คันนี้เป็นปีใหม่ไมล์น้อยครับ กับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS นะฮะนี่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้สภาพสวยแบบนี้นะครับ warranty ยังเหลือจาก Honda นะฮะ สามารถ service ได้ทุกที่ด้วย เป็นรถที่ใช้แล้วคุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูด้านหน้าก่อนเลยครับ ด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีรอยชำรุดเลยนะ สภาพสวยใหม่เลยนะฮะ ใครไม่เชื่อมาดูได้ที่ ONE ทู ออโต้ คันนี้สวยจริง ๆ ครับ มาพร้อมกับโลโก้ H Mark ขนาดใหญ่นะครับ ด้านล่างก็มีการตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นสีดำนะฮะ ในรุ่นนี้นะครับเขามีการเปลี่ยนไฟหน้านะครับ เป็น Option ที่เป็น Full LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light มาให้แล้วนะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ซึ่งเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย คันนี้นะครับบอกได้เลยว่า Option เนี่ยจะเต็มมานะฮะ ใครที่ชอบแบบว่าความที่เป็นรุ่นท็อป ความที่เป็นแบบสปอร์ตนะ คันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับ มาตรวจสภาพห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ คันนี้นะครับใช้เป็นเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ Turbo แล้วก็ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ถือว่าให้แรงม้าเยอะมากๆ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด เป็น CVT นะครับ ใช้งานง่ายนะฮะ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ แล้วก็สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะ ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะในรุ่นนี้นะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ สีเดิมๆเลยนะฮะ ไม่เคยมีการขยับน็อตมาก่อนนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยฝากระโปรงไม่เคยมีการซ่อมสีมาก่อนเลยครับ และนี่คือสภาพห้องเครื่องนะฮะ แล้วก็รายละเอียดด้านหน้านะครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โห นี่สภาพสวยจริงนะ สีแต้มอยู่ครบ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยแบบนี้นะครับ สวยเดิมทุกจุดเลยครับคุณผู้ชม ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับ เป็นสี two-tone ลาย diamond cut นะ แบบนี้สภาพสวยใหม่เลยนะฮะ ซึ่งไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน แล้วก็ไม่เคยมีการเฉี่ยวชนด้วย สภาพนี่ไร้ริ้วรอยเลยนะฮะ แล้วก็ไร้ตำหนิด้วยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ โอ้โห ทั้งคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะ และน่าใช้งานมากๆนะ สภาพสวยใหม่แบบนี้นะ หายากมากๆด้วยนะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ สภาพหลังคาคือไม่มีรอยบุ๋ม ไม่มีรอยขี้นกหรือว่าสีด่างดำเลย ด้านข้างนะครับ เส้นสายอยู่ครบ รายละเอียดอยู่ครบนะฮะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน มือจับประตูนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ และมีระบบ Keyless Go ด้วย เวลาเปิดปิดประตูก็ใช้งานง่ายนะครับ ติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคัน มีกันสาดเรียบร้อยนะฮะ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงานะครับ แบบนี้ตรงตามรุ่น อาร์ เอส นะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานเนี่ยประหยัดน้ำมันนะ คันนี้เป็นปีใหม่ด้วย น่าสนใจมากๆเลยนะ หากสนใจรถคันนี้นะครับ มาดูได้ที่ ONE ทู ออโต้ เราเปิดทุกวันทำการครับ สีสันสวยงามรอบคันเลยนะฮะ แล้วก็ไม่มีริ้วรอยนะครับ ในการตกแต่งต่างๆ จะใช้เป็นวัสดุสีดำเงา ไม่ว่าจะเป็นครีบปลาฉลาม สปอยเลอร์หลังนะครับ อันนี้ก็ไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับ สภาพสวยมากๆ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ การตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาที่ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น และไฟท้ายเนี่ยของเขาเป็นแบบรมดำด้วยนะครับในรุ่น อาร์ เอส เซ็นเซอร์ถอยหลังกล้องมองหลังมีมาให้ครับ เปิดด้านท้ายขึ้นไปดู Honda City นะครับต้องบอกก่อนว่าการใช้งานนะฮะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการบรรทุกสัมภาระด้านท้ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านท้ายเนี่ยเขามีพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะแล้วก็กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนะน็อตฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยถือว่าโอ้โหสภาพสวยใหม่มากๆเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยซิลิโคนอยู่ครบแบบนี้นะครับด้านท้ายไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าซ่อมสีมาก่อนเลยนะครับใครที่ชื่นชอบ Honda City นะครับจัดได้เลยครับคันนี้สภาพสวยมากๆครับภายในห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับโอ้โหมีสภาพใหม่มากๆเลยนะนี่คือ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส นะฮะเพราะฉะนั้นภายในเนี่ยตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นสีดำหรือว่าเบาะหนังที่เป็นสีดำนะฮะแล้วก็การเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ดูสปอร์ตน่าใช้งานนะคันนี้เป็นสีดำทั้งคันนะไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้าหรือว่าเป็นเบาะที่นั่งแถวสองนะครับสภาพในส่วนของคอนโซลของ Honda City คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าสภาพใหม่จริงๆนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นสีดำเงา มีวัสดุ soft touch ตรงคอนโซลนะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับขนาด เก้า นิ้วนะฮะและคันนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ Bluetooth ยู เอส บี port iPod แล้วก็สามารถฟังวิทยุจาก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ได้นะครับสภาพใหม่มากๆไม่มีริ้วรอยเลยนะน่าใช้งานนะครับเวลาที่คุณใส่เกียร์ถอยหลังนะครับคันนี้ก็จะมีกล้องนะขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกรูปแบบได้ถึงสามรูปแบบด้วยกันก็จะเป็นมุมกว้างมุมใกล้แล้วก็มุมแคบเลยนะเพื่อดูสิ่งกีดขวางต่างๆเวลาที่เราต้องการถอยรถจอดในซองนะครับนะตอบโจทย์ในเรื่องของระบบความปลอดภัยมากๆครับเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับฐานเกียร์ก็หุ้มหนังนะฮะเช่นเดียวกันนะหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงสภาพนี่เห็นไหมสวยใหม่เลยนะครับไม่มีรอยถลอกรวมถึงฐานเกียร์นะครับมีการตกแต่งด้วยวัสดุ Piano Black แล้วก็ตัดขอบด้วยวัสดุที่เป็นซาตินโครเมียมแบบนี้นะฮะสปอร์ตหรูหรานะฮะน่าใช้งานครับแล้วก็เกียร์มีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีระบบ shift lock นะฮะสามารถจอดขวางและเข็นได้ด้วยและมีในส่วนของโหมด Econ Mode เน้นความประหยัดและ Auto Start Stop ครับก็ทำให้รถคันนี้นะใช้งานเนี่ยประหยัดมากยิ่งขึ้นครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะฮะตรงตามรุ่น อาร์ เอส ซึ่งสภาพของเขาไม่มีรอยถลอกนะครับไม่มีแบบร่องรอยการใช้งานหนักนะคันนี้นะครับกระชับมือน่าใช้งานนะทำให้ความรู้สึกการใช้งานเนี่ยมันดูน่าใช้งานมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น Paddle Shift มีมาให้นะครับตรงนี้ก็อยู่หลังพวงมาลัยนะครับคันนี้ก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็ Multifunction Cruise Control นะตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆแน่นอนนะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยคมนะครับเป็นแบบ อาร์ เอส แล้วก็วัสดุต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์น่าใช้งานครับคันนี้นะครับประวัติสวยๆเลยนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนและนี่ครับ book service นะฮะเข้าศูนย์เช็คทุกระยะด้วยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับใครต้องการเอาไปใช้งานนะครับก็ห้ามพลาดเลยนะหากสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อได้ที่ ONE ทู ออโต้ เราเปิดทุกวันทำการนะแล้วก็เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า ครับห้องโดยสารตอนหลังนะครับก็มีความกว้างแล้วก็ความใหญ่มากๆนะฮะและสภาพเบาะนี้คือไม่มีรอยฉีกขาดสภาพใหม่จริงๆนะฮะที่นั่งนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่มีสมาชิกแบบหุ่นแบบ plus size นะครับนั่งสบายแน่นอนครับไม่อึดอัดนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยสามารถที่จะเป็นที่เท้าแขนนะดึงลงมาใช้งานแล้วก็วางแก้วกาแฟได้ด้วยครับ นี่คือ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ราคาตอนเปิดตัวนะครับ คันนี้เคยขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ วันทูออโต้นะครับ ประหยัดกว่าตอนเปิดตัวหรือว่าราคาตอนป้ายแดงเนี่ยเกือบ สามแสน บาทเลยนะ เราขายเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้นะครับ ง่ายๆครับ บัตรประชาชนใบเดียวเช็คเครดิต หนึ่ง ชั่วโมงรู้ผลรับรถคันนี้ไปใช้งานได้เลย และค่างวดเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับ รถทุกคันของ วันทูออโต้คัดสภาพมาเป็นอย่างดีนะครับ ยังไม่พอ ยังมีการตรวจสภาพรถจากบริษัทกู Inspection วันทูคา และบริษัทชิคด้วยนะครับ ตรวจถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ถามว่าตรวจอะไรบ้างก็จะมีโครงสร้างรถยนต์ เครื่องยนต์ เกียร์ช่วงล่าง และระบบการทำงานต่างๆ รวมถึงระบบไฟฟ้าและสีรถยนต์ด้วยนะครับ ตรวจเยอะขนาดนี้นะครับ ทาง วันทูออโต้ ก็ออกใบรับประกันตรวจสภาพรถยนต์ให้กับคุณลูกค้านะครับ ทุกท่านได้มั่นใจสบายใจรถของ วันทูออโต้ ครับ ใครสนใจรถคันนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่ วันทูออโต้ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์นะครับ โดยเฉพาะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วันทูออโต้ ดอท คอม ตรงนี้นะครับ สามารถพิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยนะ ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถราคารถปีรถรวมถึงโปรแกรมการคำนวณค่างวดด้วยนะ ผมการันตีเลยนะครับว่ารถทุกคันของ วันทูออโต้ นะครับ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ประวัติสวยๆทุกคันเลยนะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอน และที่สำคัญนะครับ ยังให้ warranty ทุกคันเนี่ยถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโล คุ้มครอง หนึ่งร้อยสิบแปด รายการ และคุ้มครองทั่วประเทศด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็มั่นใจสบายใจใช้รถของ วันทูออโต้ เพราะ วันทูออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรมครับ
จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ
สวัสดีครับ
รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค